สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีน ในเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปีค่ะ ใช้ดูได้ทั้งลัคนามีนกับราศีมีน ท่านใดที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 กรุณาเข้าไปดูที่ใต้คลิปนะคะ หรือไปที่หน้าช่องแล้วกดดูที่ playlist สามารถดูย้อนหลังได้ทุกเดือนค่ะ จะของเดือนมกรากุมภาของเดือนธันวาปีที่แล้วก็ได้ค่ะ คลิปนี้จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ คำทำนายจากไพ่ คำทำนายจากไพ่6ใบนี้คำทำนายจากไพ่6ใบนี้ก็คือว่า จะเกี่ยวกับคดีความนะ ถูกทวงหนี้มีคดี มันได้5ดาบ7ดาบ8ดาบ The Moon Lover Justice สงสัยจะมีคดีกับเพศตรงข้ามอ่ะ คดี เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินก็ได้นะ จะเป็นคดีเรื่องหนี้สิน โดนธนาคารทวงหนี้ก็ได้ หรือคดีกับเพศตรงข้ามก็ได้ ชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีน ท่านจะมีปัญหาทางด้านคดีความ กับเพศตรงข้าม หรืออาจจะถูกฟ้องทวงหนี้บัตรเครดิต หรืออะไรก็ตาม เป็นช่วงที่ เหมือนหม่นหมองและซึมเศร้า ถูกนินทาว่าร้าย มีคดีความถูกนินทาว่าร้าย เป็นช่วงที่ช่างซึมเศร้าและหม่นหมองเหลือเกิน ไพ่6ใบนี้คือแบบดูสถานการณ์โดยรวมนะ โอเค ก็วันนี้กะจะทำคลิปของราศีเมษแล้วก็ราศีมีนแค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร ก็ดูไปเรื่อยๆ แต่ไพ่มันขึ้นไปในทางไม่ดีนะ เพราะว่าไพ่ดาบมันขึ้น มันก็อาจจะมีอุปสรรคหรือมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเดือดร้อนได้ มันก็อาจจะเกี่ยวกับ ถูกคนกลั่นแกล้งก็ได้นะ เนี่ยถูกคนกลั่นแกล้งถูกใส่ร้ายมีปัญหา เรามาดูดวงทั่วไปกันนะคะ ในเดือนมีนาคมนี่นะคะ หากคุณยังเป็นโสดอยู่ หากคุณยังโสดอยู่นะ คุณจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ยังไม่เจอคนที่ถูกใจในเดือนมีนาคมนี้ แต่จะดีในเรื่องที่ มีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนใหม่นะ มีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนหมงเพื่อนใหม่อ่ะ คุณเป็นคนค่อนข้างจะ เจ้าอารมณ์นะ เหมือนกับว่า มันมีเรื่องทำให้คุณน่ะต้องเครียดต้องทุกข์ เพราะว่าไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่แบบคนร้องไห้นอนไม่หลับอ่ะ ก็คือในเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะมีความทุกข์เข้ามาในจิตใจ มีความกุ้มอกกุ้มใจคิดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับเครียด มีอาการแบบ เหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ แต่คุณก็จะมีความสุขกับการหาความรู้การอ่านหนังสือ เรื่องเงินเนี่ยยังพอหาเงินได้อยู่นะ เรื่องเงินเนี่ยยังพอหาเงินหาทองใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่ในเดือนมีนาคมเนี้ยคุณจะมีเรื่องเครียด มีเรื่องเข้ามาทำให้เป็นทุกข์ มีความวิตกกังวล คิดมากจนหัวแทบระเบิด มีความกุ้มอกกุ้มใจ ทำอะไรก็แบบ เหมือนสมองมันตื้อ สมองมันช้า ทำอะไรแล้วมันเกิดอาการแบบ เหมือนคิดอะไรไม่ออกอะมันจะเป็นอาการแบบคิดอะไรไม่ออก จำอะไรไม่ค่อยได้ หลงหลงลืมลืมคิดมาก คิดไม่ออก คุณมีดวงอ่ะจะทะเลาะกับญาติพี่น้องนะ จะทะเลาะกับญาติพี่น้องในเดือนมีนาเนี่ย คนโสดนะยังต้องรอต่อไปนะ คุณจะมีปัญหากับ เอ๋มองว่าคุณอาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้องเนี่ยแหละ แล้วก็ ในบางท่าน น่ะ ในบางท่านเนี่ยจะได้เงินจากการขายคอนโดนะ ในบางคนน่ะจะได้เงินจากการขายคอนโดเป็นเงินก้อนด้วย คุณจะมีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาเป็นช่วงที่แบบเหมือนคนรักอ่ะไม่ค่อยจริงใจอ่ะ ในตำแหน่งความรักอ่ะมันได้เป็นไพ่เจ็ดดาบอ่ะ คนรักของคุณอ่ะเขาไม่ค่อยจะจริงใจกับคุณเท่าไหร่อ่ะ เหมือนคุณอ่ะ จริงใจกับเขาแต่เขาเนี่ยเหมือนแบบมีพิรุธมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงสถานการณ์มันไม่น่าไว้วางใจอ่ะ เหมือนคนรักของคุณเนี่ยเขา มีอาจจะแบบมีแผนหรือมีอะไรที่แบบปิดบังคุณอยู่ แฟนของคุณเนี่ยเหมือนเขาอ่ะมีความลับกับคุณนะ เขาเป็นคน ถ้าถามถึงเพศตรงข้ามอ่ะหรือแฟนเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆหรือเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่ง หรือคุณน่ะอาจจะได้รับความเสียหายจากเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของเพศตรงข้ามเข้ามา หรือให้พูดอีกชัดๆก็คืออาจจะโดนแฟนหลอกลวงเอาได้ ในด้านสุขภาพเนี่ยจะต้องระมัดระวังค่ะโรคเกี่ยวกับเบาหวานความดันหัวใจ ในด้านสุขภาพนะก็คือเบาหวานความดันหัวใจ แต่คุณเป็นคนรักสัตว์นะคุณจะมีความสุขกับการเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงกระต่าย แต่ว่าไพ่ชุดนี้ขึ้นด้านความรักไม่ดี คนรักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นพวก มิจฉาชีพก็ได้นะ บางคนเนี่ยอาจกำลัง Conversation กับคนที่เป็นมิจฉาชีพออนไลน์อ่ะ คือบางคนเนี่ยกำลัง conversation หรือกำลังคบหากับพวกสแกมเมอร์ เป็นไอ้มืดไปขโมยรูปผู้ชายหล่อๆมาใช้หลอกลวง เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคุณกำลังคบหาหรือติดพันกับคนที่มันเป็นมิจฉาชีพได้เหมือนกัน เพราะว่าในตำแหน่งความรักเนี่ยมันขึ้นเป็นไพ่เล่ห์เหลี่ยมกลโกงอ่ะ คุณอาจจะกำลังมีปัญหาในด้านความรักอยู่ แต่คุณจะได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามเหมือนกันนะ โชคลาภที่จะได้จากเพศตรงข้ามอ่ะมันก็มี แต่ดูจากไพ่ชุดนี้คิดว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอ่ะจะมีความทุกข์ในเรื่องความรัก เป็นเรื่องของคดีความความหวาดระแวงอะไรแบบนี้ได้เลยแหละ การเงินอ่ะยังพอได้อยู่ คือคุณอ่ะก็เป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินก็เก่งอ่ะ คุณเป็นคนใจดี มีเมตตาชอบช่วยเหลือคน เป็นคนใจกว้าง คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอ่ะ ในเดือนมีนาคมเนี้ย คุณจะใช้เงินค่อนข้างเก่ง ชอบไปทำบุญ ชอบให้ผู้อื่น ใช้เงินเก่ง ช้อปปิ้ง คุณจะหมดเงินเยอะเลยแหละ เพราะว่าคุณใช้เงินเก่ง ไปช้อปปิ้ง ทำบุญ เอาเงินให้คนนั้นคนนี้อะไร การงานของคุณเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่คุณน่ะถือว่าจะได้ผู้ใหญ่เมตตานะคะ ทางด้านการงานเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ระยะเวลาที่ผ่านมานะ ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ พยายามมาเยอะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางด้านการงานเนี่ย คุณใช้ความพยายาม คุณใช้ความอดทนน่ะค่อนข้างเยอะ มันได้มาด้วยความสามารถไม่ใช่ได้มาด้วยง่ายๆอ่ะ เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ในการทำงานน่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ประสบความสำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยคุณใช้ความสามารถใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะ ส่วนไพ่ราชาดาบมันหมายความว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ยจะพบกับอุปสรรคค่อนข้างมาก มันอาจจะดีตรงที่ว่าอุปสรรคตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ยฉลาดขึ้นแข็งแกร่งขึ้น แต่เป็นลักษณะของคุณอาจจะมีปัญหา คุณอาจจะกำลังมีปัญหากับผู้ชายรูปงาม ผิวเข้ม ตาคม หรืออาจจะมีปัญหากับผู้ชายที่บุคลิกเนี่ยเป็นคนค่อนข้างแบบเดินทางบ่อย คุณอาจจะมีคดีความกับผู้ชายหน้าตาดีก็ได้ ไพ่สรุปเกณฑ์น่ะก็คือว่าสรุปตามเกณฑ์เดือนมีนาเนี่ยคุณจะมีปัญหาวุ่นวายใจหรือมีปัญหาเข้ามาทำให้เกิดความรำคาญใจ มีความทุกข์ส่วนเรื่องหวยเรื่องการพนันก็พอเล่นได้นะแต่ว่าถูกไม่เยอะถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ ในเดือนนี้คุณจะมีความลำบากใจในหน้าที่การงาน แน่นอนค่ะคุณน่ะมีดวงจะถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างหนัก และถูกผู้ใหญ่เพ่งเล็งโทษ อาจจะถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง มีอาการกลัวจนหวาดผวา อันนี้เกิดจากความทุกข์ในจิตใจของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองคนดีเสมอ เมื่อคุณทำความดีทำสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ย่อมคุ้มภัยค่ะ ดูจากไพ่ชุดนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะวิวาทนะ แล้วก็มีเกณฑ์จะต้องเสียเงิน มีดวงเหมือนจะต้องเสียเงินนะ เสียเงินให้ญาติพี่น้องหรืออะไรสักอย่างอะ ปัญหาที่ค้างมาเนี่ยยังไม่สามารถแก้ไขได้ ปัญหาที่ห่วงก็น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพได้ส่วนหนึ่ง ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการผ่าตัด ช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังสุขภาพในช่องท้อง มีอาการปวดท้อง ปวดลำไส้ ปวดมดลูก เกี่ยวกับโรคเบาหวาน ความดันหัวใจได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะ น่าจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้คนอายุน้อยกว่าช่วยเรื่องการงานได้เหมือนกันนะ กิจการงานโครงการที่คุณวางแผนทำไว้เนี่ย โครงการที่คุณวางแผนทำไว้งานที่คุณทำอะธุรกิจการงานโครงการต่างๆของคุณอะจะมีการขยับขยายออกไปอีก ถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยผลการเรียนออกมาดีนะ ผลการเรียนออกมาดี แล้วก็คุณจะได้คนอายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องกิจการงานการทำธุรกิจการค้าของคุณ ในเรื่องการงานการทำธุรกิจการค้าของคุณเนี่ยจะได้คนอายุน้อยกว่าเนี่ยแหละเข้ามาช่วย ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภรรยาน้อย หรืออาจจะเกี่ยวกับเมียน้อยเมียหลวงเนี่ยที่มันจะมีเข้ามา สภาวะอารมณ์ของคุณช่วงนี้ค่อนข้างจะเปราะบางนะคะ ค่อนข้างจะเปราะบาง สำหรับท่านที่มีแฟนแล้วอ่ะระหว่างโครงการจะแต่งงานเนี่ย อาจจะยังไม่ได้แต่งในช่วงนี้ อาจจะต้องชะลอออกไปก่อนนะคะ ยังจะต้องชะลอออกไปก่อน ก็ ดูแล้วไม่มีอะไรอะค่ะ ก็มาสรุปเลยนะคะ สรุปเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงเมตตาเอ็นดูคุณน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะในแวดวงการงานน่ะยังช่วยเหลือคุณดีอ่ะ จะได้เงินด้วยนะสรุปเนี่ย ในเดือนมีนาคมเนี้ย คุณ อาจจะได้รับรางวัลจากผลงานแสดงความสามารถของตนในเดือนมีนาคมนี้มีดวงจะได้รับรางวัลนะ จะได้รับรางวัลจากผลงานที่แสดงความสามารถของตน อาจจะเป็นรางวัลอะไรก็ไม่รู้อะรางวัลนาคารางวัลพระพิฆเนศ จะเกี่ยวกับการได้รับรางวัลนะแล้วก็ จะเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องคดีความนะ อาจจะมีปัญหากับ จะมีปัญหาคดีความกับทหารตำรวจครูบาอาจารย์ ข้าราชการทหารตำรวจครูบาอาจารย์ได้ จะเดือดร้อนเพราะเนี่ยแหละเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ เพศตรงข้ามก็ยังให้ความอนุเคราะห์อยู่ แต่คุณจะต้องระมัดระวังจะเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องคดี จะได้เงินจากความสามารถได้เงินจากความขยันโดยล้วนๆ มีเรื่องให้เครียดจะมีอาการปวดศีรษะโดยไม่มีสาเหตุมีเรื่องให้ครุ่นคิด ให้ระวังโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง น้ำหนักขึ้นอ้วน มีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่ คนที่ทำงานบริษัทจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งคนที่เป็นข้าราชการก็จะได้เลื่อนยศ อาจจะมีอุปสรรคอยู่มากแต่ว่าผลงานที่คุณทำเนี่ยจะได้รับความยอมรับในความสามารถล้วนๆซึ่งมันแปลว่าคุณเป็นคนมีความสามารถแล้วก็ในเดือนมีนาเนี่ยจะมีคนเอาของขวัญมาฝากมาให้เป็นพวก สร้อยต่างหูแหวนลูกแก้ว หินมงคลหินนำโชคหินมงคล เครื่องรางของขลังลูกแก้วพญานาคก็ได้ มีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่จะได้เพื่อนใหม่ เป็นช่วงที่มีเพศตรงข้ามเข้ามาติดพันเหมือนกันมีคนมาจีบเป็นช่วงที่ใช้เงินค่อนข้างเก่ง ใช้เงินค่อนข้างเก่งมีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่ต้องระวังโรคปวดท้องโรคในช่องท้องนะคะ ต้องระมัดระวังเพศตรงข้ามที่เข้ามาติดพันคุณในเดือนนี้จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาติดพันคุณในเดือนมีนา จะเป็นในลักษณะการหลอกฟันให้ระวังเสียเนื้อเสียตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ นะคะ ช่วง มีนาเนี่ยคุณอาจจะค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปค่ะแต่ดีตรงที่ว่าถ้าท่านเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยก็อาจจะได้รับใบเกียรติบัตรใบเกียรติคุณค่ะอันนี้ก็จบแล้วนะคะท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงแบบมีค่าครูนะคะให้ไลน์ติดต่อมาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปท่านใดที่ต้องการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะท่านที่ต้องการดูดวง12ราศีในเดือนกุมภาพันธ์2565ให้เข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าหลักแล้วก็กดไปที่ playlist ค่ะ